สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องอ่าสบายดีงามๆสบายดีต้องเบยพี่น้องต้องเมย์มี่ะไปก็น้องไม้ตามมะฮุงพี่น้องตามมะฮุงอยู่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อขรัวกระชิลอกๆหน่อยนึงเบิ่งหันตามมะฮุงปกการเก็บเมยบโปรเฟนพาชิมมะฮุงรึเปล่าเอาตังไปชิมมะฮุงกัน แสบแล้วบ่แซสบแล้วบ่แซสบแล้วบ่ตามมคุงค่ะจับปีนะแอมได้ไหมวเยจาวราแอมมันชอบชบกินเตียวแตเมียมนเป็นหนว่จะไปได้มน่าไปตัวจะมาตอไรเนี่ยกระปุกกีลต จะเดันแม่แต่ไม่จากอกอันตะชังนาดนายก็เดานโน่นมั้ยไม่แต่แม่แต่กจิ้มจอยวายเต่มบ่อยซึ่งจอยแม่มาทานใส่ิดจักเพ็ดนี่ฮะห้าเม็ดห้าเม็ดเผ็ดกระดกเพริก คนหนึ่งตามคนมนมพอมามมามาแบแล้วมามาไปกินกันแอมเจอไหมแอมเจอมามามาแอมเจอแอมเจอไเจอไหนตัวต่ผมจะแอมมาเจอหน้าดูแอมก็ะิบจามของผมกา มบาันก่นกาดเตียูน่นะมปไว้นี่ยมาไม่ยาไปไปกินตำมะฮงป่ปมาละมามาล,ละมามาเอ้แก้วมามามาไว้แก้ว

มียาแช่ปะ่ะมียาอย่าป้อนน้องได้เพล,ลินยังมไม่ถ่ายคลิปโชคชจัดอย่างนั้นแหละไม่ได้ไปได้ไหมมีมยาปุงกันน้องก็มียาปุงกันน้อง กินแน่ละเผ็ดกินมักตำมะโหงละเผ็ดมีใจจานมาเบย์ไหมบอนอ่าให้ร้าย <c oughs> มีความสุขที่ได้อัดได้สูมีความสุขที่ได้อัดมีความสุขที่ได้ถ่ายความสุขอยู่ตรงนี้นี่เองอาลงมีคนเบิ่งบ่มีคนเบิงเบ่งกาลงเด็กขอกหมักให้กินได้จ้ะ,ะโอ้จังนั้นมียาถอกใส่ดในน้ำฮะ ดอไว้ดอยน้องอ้าไว้เกียนแฉกใช่ไหมมอยาแฉกดอยรึเปล่านี่เลยไปน้องการทำหงกันอยู่การกินครับฮะแสบอะไรแก้วแสบต้เย็นแสบแสบพี่น้องแสบแสบแสบเขาถึงสวง กีราแลนด์ค่ห้องน้ำ <laughs> บ่ายอซื้อเบียเบียไม่ใช่ใชออืมอ่าไม่

អត់អាយហើយទៅបាយដកចកឆាមមែនអត់តាមដកដឹងក ча មនេះគွာនេះប៉ារៀកក ча មនេះមែនទេទៅអត់ឆាមនេះ

coi <laughs> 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 thay nhịp bươi từ một cột từ một thức cột hả là như này cà ghi đi thay máy à? บวกเดาเฉลยเฉลยเฉลยนี่ยังไม่เล่าแล้วกดเพจได้ใจเพจไม่เล่าจมตั้มบรรยากาศยู่นะเพจมารคายชอบคลิปวันกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามได้ด้วพ่อแม่พี่น้องพ่อเป็นกำลังใจให้ชาวงวันชาวลาวเนาะขอบคุณครับใจได้หลายสบายดี you <laughs> <laughs>